สวัสดีครับ กิมจาก GIMIX STUDIO ครับ คลิปนี้ผมจะมาแชร์ลูกเล่นที่เอาไว้ใช้เวลาที่เราเปลี่ยนคอร์ด การเปลี่ยนคอร์ดจากคอร์ดหนึ่งไปคอร์ดหนึ่งเนี่ยมันจะได้ดูมีอะไรน่าสนใจขึ้นนะ และทุกคนสามารถดาวน์โหลดโน้ตที่ใช้สอนในคลิปนี้ได้ที่ description ของคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปเข้าเนื้อหาการอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนข้างๆ จะได้ไม่พลาดคลิปสอนใหม่ๆนะ ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ สมมุติว่าเราจะใส่ลูกเล่นนี้ในคอร์ด C major นะ เพราะฉะนั้นเราจับคอร์ด C major ก่อนนะครับ มือซ้ายของเราจะจับแบบ 158 position เพราะฉะนั้นนิ้วก้อยกับนิ้วโป้งก็จะกดตัว C นะ ส่วนนิ้วชี้จะกดตัว fifth ของคอร์ดซึ่งก็คือตัว G นะครับ แล้วก็การจับมือซ้ายแบบ 158 position เนี่ย มันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายวิธีเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่แม่นเรื่อง 158 position เนี่ย ผมมีคลิปที่สอนแยกไปแล้ว ลองไปดูกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ description ของคลิปนี้นะ ต่อมามือขวาก็กดคอร์ด C major นะครับ ในคอร์ด C major เนี่ยมีโน้ต3ตัวนี้ ตัว C ตัว E ตัว G เราจะจับแบบไหนก็ได้นะครับ จะจับแบบนี้แบบแรกก็ได้ หรือจะเอาตัว C ไว้ข้างบน แบบนี้ก็ได้ หรือจะเอาตัว E ไว้ข้างบน แบบนี้ก็ได้ จะจับแบบไหนก็ได้นะครับ ตามสะดวกเลย แต่ในตัวอย่างนี้ขอจับแบบนี้แล้วกันเนาะ มีตัว G อยู่ข้างล่าง ตัว C แล้วก็ตัว E อยู่บนสุดนะครับ คราวนี้เราก็ใส่ลูกเล่นเข้าไปครับ โดยลูกเล่นของเราเนี่ยจะไล่จากโน้ตตัวต่ำสุดสูงขึ้นมาเรื่อยๆ จนไปถึงโน้ตตัวสูงสุดนะครับ เราจะเล่นโน้ต 6 ตัวนี้นะ คราวนี้เราก็ใส่จังหวะเพิ่มเข้าไป ตัวต่ำสุดเนี่ยจะมาในจังหวะตกนะ ส่วน 2 ตัวต่อมาจะมาในจังหวะยกครับ อีก 2 ตัวต่อมามาในจังหวะตก แล้วก็ตัวบนสุดมาในจังหวะยก เวลาเล่นจริงๆ จะเป็นแบบนี้ ตก ยก ตก ยก แบบนี้เลยนะครับมาลองดูในคอร์ด G major กันบ้างนะ เพราะฉะนั้นมือซ้ายเราจับ 158 position ของ G major ก่อน นิ้วก้อยกับนิ้วโป้ง เราเลยกดตัว root ของคอร์ดตัว G นะครับ ส่วนนิ้วชี้กด fifth ของคอร์ดตัว D ในคอร์ด G major เนี่ยมีโน้ต3ตัวนี้เหมือนเดิม เราจะกดแบบไหนก็ได้นะ จะกดแบบแรกแบบนี้ก็ได้ หรือจะเอาตัว G ไว้ข้างบนแบบนี้ก็ได้ หรือจะเอาตัว B ไว้ข้างบนแบบนี้ก็ได้ จับแบบไหนก็ได้เลยครับ แต่ในตัวอย่างนี้ขอจับแบบแรกละกัน เวลาเราใส่ลูกเล่นเข้าไปก็จะไล่มาจากโน้ตตัวต่ำสุดนะครับ สูงขึ้นมาเรื่อยๆ จนไปถึงโน้ตตัวบนสุดนะ ต่อมาก็ใส่จังหวะเข้าไปครับ โดยตัวแรกมาในจังหวะตก 2 ตัวต่อมาในจังหวะยก 2 ตัวต่อมาในจังหวะตก แล้วก็ตัวบนสุดในจังหวะยกแบบนี้นะครับ ถ้าเล่นช้าๆจะเป็นแบบนี้ ตก ยก ตก ยก ถ้าเร็วขึ้นจะเป็นแบบนี้ ตก ยก ตก ยก ต่อมาก็ลองเอาลูกเล่นนี้มาใช้จริงในเพลงกันนะ เรามาลองดูเปล่าๆกันก่อน สมมุติว่าเรายังไม่ใส่ลูกเล่นอะไรเข้าไปเลยนะครับ เวลาเราตีคอร์ดเราจะตีคอร์ดแบบนี้เนาะ สมมติคอร์ดแรกของเรา C major แล้วก็กดคอร์ด C major ธรรมดา ต่อมา G major ก็กดแค่คอร์ด G major A minor กดแค่ A minor E minor F major C major F major G major ปกติแล้วถ้าเราตีคอร์ดเราก็จะเล่นแบบนี้เลยใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เราเรียนเรื่องลูกเล่นไปแล้วต่อมาแล้วก็ลองใส่ลูกเล่นที่เราเพิ่งฝึกกันไปเข้าไปในนี้ดูนะครับ เนื่องจากลูกเล่นนี้มันกินค่าถึง 2 จังหวะนะ ในตัวอย่างนี้ผมเลยใส่มาในจังหวะที่ 3 กับจังหวะที่ 4 ของห้องนะครับ เราจะได้เปลี่ยนห้องได้ไหลลื่นมากขึ้น มาดูกันตั้งแต่ต้นนะครับ ในคอร์ด C major เนี่ยยังกดเหมือนเดิมนะ 1 1 2 ต่อมาเปลี่ยนเป็นคอร์ด G major ในจังหวะที่ 3 มือซ้ายเนี่ยเราเริ่มใส่ลูกเล่นได้เลยครับ ส่วนมือขวาเรากดคอร์ดก่อนก็ได้ ตก ยก ตก ยก แบบนี้นะ ต่อมาไปคอร์ด A minor 1 2 ต่อมาจังหวะที่ 3 ในคอร์ด E minor เราใส่ลูกเล่นได้เลย ตก ยก ตก ยก ต่อมาไปคอร์ด F major 1 2 ในคอร์ด C major ใส่ลูกเล่นเลย ตก ยก ตก ยก ต่อมาไปคอร์ด F major 1 2 คอร์ด G major ใส่ลูกเล่น ตก ยก ตก ยก มาลองฟังแบบต่อเนื่องไม่มีหยุดกันดูนะครับ 1 2 ตก ยก ตก ยก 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 ถ้าเราเล่นเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงจะได้ประมาณนี้ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่ถูกใช้บ่อยมากเลยนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนคอร์ดนะ เพราะฉะนั้นถ้าชอบคลิปสอนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปสอนใหม่ๆ และกดแชร์ต่อให้เพื่อนๆเขามาเล่นเปียโนด้วยกันนะครับไว้พบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ